สวัสดีจ้า สู่ผู้สู่คน Sara in Italy เด้อจ้า มื้อนี้พามาเบิ่ง มื้อนี้พามาลงสวนเบิ่งต้นมะกอกเด้อจ้า นี่ดกๆ พี่น้อง บ่แม่นมะกอกน้ำบ้านเฮาเด้อจ้า มะกอกอันเอาไว้กลั่นเป็นน้ำมันเด้อจ้า อันมีเรื่องสิเล่า ตอนแรกนุชมา อันนุชบ่รู้ นุชก็คิดว่าอัน โอ๊ย ทางพี้ก็มีมะกอกน้ำ อยากกินส้มจ้ะ ก็เลยเด็ดมากินเบิ่ง แล้วว่าขม ขมคักขมแน่พี่น้อง โอ้ย จะแม่นเนาะ ความบ่ฮู้ บ่ได้แท้เป็นมะกอกอันเขาเอาไว้กลั่นน้ำมันเด้อจ้ะ เบิ่งแหน่ ดกคัก ดกแฮงพี่น้อง แต่ถึงเวลาเขาก็สิเก็บไปกลั่นเป็นน้ำมันนะจ๊ะ เอาไว้ทอด เอาไว้ใส่พาสต้า เอาไว้ใส่อันขนมปังกินเด้อจ้ะ ดกแฮงพี่น้อง โอ้ย ดกแฮง ป่ามะกอกจ้าพี่น้อง อันนี้อีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้า โอลีฟเด้อจ้า เป็นโอลีฟ พาย่างชมสวนจ้าพี่น้อง ก็สิยาวลงไปพุ้นเด้อจ้า ปีนี้ฝั่งนี้บ่ค่อยดกจ้าพี่น้อง ดกเป็นบางต้น ต้นมะกอกแบบนี้เด้อจ้า ถ้าต้นใดอายุหลายๆ ปี ต้นใหญ่ๆ งามๆ เขาซื้อกันแพงๆ เด้อจ้า เขาเอาไปประดับบ้านจ้า ไปปลูกไว้ในบ้านเด้อจ้า แต่ว่าหน่วยบ่ค่อยดกจ้า ปีนี้บ่ค่อยดกเลย ฝั่งนี้เด้อจ้า ฝั่งดกเป็นบางต้น ดกเป็นบางต้นพี่น้อง บ่ค่อยดกปานใด เพราะว่าแล้วแต่ปี แล้วแต่ช่วง โอ้ย แล้วจ้า ค่ะ สิย่างสู่สวนก็บ่ไหวเด้อจ้า เอาส่ำนี้เด้อจ้า พามาย่างเล่นเบิ่งสวนเด้อจ้า ทางพี้ก็บรรยากาศประมาณนี้เด้อจ้า มื้อนี้อากาศดี แดดบ่แฮงปานใดจ้า นี่นะ โอเค ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง สู่ผู้สู่คน ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า หวัดดีจ้า